มาแล้ว โอ้โห งานที่ลูกค้าเรียกร้องกันมา เออ วันนี้มาเปิดรีวิวให้แล้วนะคะ
ป้ายก็ห้อยอยู่
ใช่แล้ว รหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ ลูกค้าขาเข้ามาเลย
มารอดูเลย
ต้องบอกว่าเจ้าใหญ่ตุนไปแล้ว รหัสนี้
ไปแล้วสองป้าย
เออจนตุนไปแล้วนะคะลูกค้า
เขาบอกว่ากำลังเขากำลังเล็งป้ายนี้
เออ อ่ะลูกค้าวันนี้มาอัปเดตงานเมื่อวานรันไปแล้วลูกค้าแจ้งว่าราคาไม่ใช่ราคาอัปเดตปัจจุบันนะคะ เป็นคลิปของปีที่แล้วเนาะลูกค้าก็ยังวันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตกันให้ดูอีกรอบหนึ่งละกันลูกค้าขางานนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นงานรหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ งานรวมฟีดนะคะ ลูกค้าขา ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นช่วงปลายปีอะค่ะ หมด
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ที่ยังมีสินค้าอยู่อะค่ะ ลูกค้าขาใครที่มี plan เนาะจะลุยขายของหนาวช่วงปลายปี งานนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าตุนมากๆลูกค้า
ตุนได้ตุน
เพราะว่าราคาตัดล็อตคือแบบถูกมากนะคะ
แสน
เออ ราคาตัดล็อตคือถูกมากนะคะ ลูกค้าขานะ ชอบเล่นฟีดญี่ปุ่นเล่นรุ่นนี้ได้ลูกค้า เพราะว่ารุ่นนี้ก็เป็นงานญี่ปุ่นเหมือนกันลูกค้าค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นงานรวมนะคะ อยากเห็นงานเหมือนกันว่างานจะออกเป็นประมาณไหนนะคะ ลูกค้าขาพี่อรชาสวัสดีค่ะ พี่ธนชัยสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากดันหนึ่งให้หน่อยนะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะพี่ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ดันหนึ่งมาได้เลย
เลยมาเลย
วันนี้มาเช้าหน่อยนะคะ ลูกค้าอากาศดีนะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตนะ เริ่มรีวิวเลยดีกว่า เพราะว่าจำนวนน่าจะเยอะนะจำนวนน่าจะเยอะนะอ่ะแอดพิงจ๋าเดี๋ยวเริ่มโชว์ได้เลยรุ่นนี้นะคะ
ตัวแรกมาถึงค่ะน้องแนนเป็นงานดิสนีย์มิก
อ่า ตัวแรกมาก็ได้แบรนด์ลิขสิทธิ์ป้ายดิสนีย์เลย ลูกค้า ลูกค้าหลาย ๆ ท่านยังยังไม่รู้จักผ้าฟลีซเนาะผ้าฟลีซก็จะ feel feel คล้าย ๆ เหมือนผ้านาโนอ่ะพี่นะ มีผ้าเป็นผ้านาโนขนสั้นขนยาวนะคะ ลูกค้าขางานก็คือจะคละกันมาเลยนะคะ ในหนึ่งกระสอบเนี่ยลูกค้ามันก็จะมีทั้งงานเสื้องานแจ็คเก็ตนะคะ ลูกค้าจ๋าคละกันเลยในก้อนนี้นะคะ แบบขนสั้นแบบขนยาวนะรุ่นเนี้ยลูกค้าตามแบรนด์แบบ Uniqlo เนี่ยทำเยอะมากนะ Uniqlo เนี่ยทำออกมาเยอะมากสำหรับงานฟลีซเนี่ยลูกค้าดูดิ งานเขาสามารถใส่กันหนาวได้ดีเลยลูกค้าค่ะเนื้อผ้าดีนะคะ แล้วก็รุ่นนี้สามารถไปทำราคาขายได้เลย รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ ลูกค้าค่ะลองลงมาจากไหมพรมเลยลูกค้านะคะ เพราะว่ามีเจ้าใหญ่มามามาเหมาไปแล้วอ่ะพี่
แล้ว
มีเจ้าใหญ่มาตุนไปแล้วอ่ะลูกค้านะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าของจริงนะคะสำหรับงานฟลีซรุ่นนี้เห็นไหมน่ารักนะตรงตรงหมวกเขามีหูด้วยอ่ะ น่ารักเห็นป้าลูกค้า งานมันน่ารักมากและที่สำคัญก็คือมีทั้งชายมีทั้งหญิงในกระสอบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งชายมีทั้งหญิงในกระสอบนี้เห็นปะเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้ลูกค้า ลูกค้าใส่เสื้อด้านในแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะได้เลย ส่วนใหญ่งานฟลีซเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่นะเขาจะทำออกมาก็คือเป็นงานที่สามารถใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นงานที่เรียกได้ว่าใส่กันหนาวได้ดีเลยลูกค้า
ของ Uniqlo ด้วยค่ะ
อ่ะของ Uniqlo ค่ะลูกค้า
แต่อยู่ด้านข้างนะคะ
Uniqlo ค่ะอ่ะน้องวิโชว์ Uniqlo ให้พี่หน่อยอ่ะ Uniqlo ค่ะลูกค้านี่นะคะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่างานฟลีซอะราคาแพงแน่เลยนะคะ ลูกค้าราคาจะต้องไปอยู่ สี่พันเก้าร้อย กระสอบละ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย ได้เลยลูกค้า หนูบอกราคาแล้วพี่อย่าอึ้งนะ รุ่นเนี้ย ราคาขายของโกดังอะลูกค้าหนึ่งร้อยกิโลอะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
สามพันเก้าร้อยเท่านั้น
สามพันเก้าร้อย บาท หนูการันตีว่าพี่ได้ Uniqlo เยอะมากๆนะคะหนูการันตีว่าพี่จะได้
ใช่
Uniqlo เยอะมากๆลูกค้า เห็นปะแบบทรงคุณผู้ชายแบบนี้ก็เท่ลูกค้านะ แบบของผู้หญิงอย่างเงี้ยก็มีลูกค้าขานะ รุ่นเนี้ยต้องบอกว่างานดูงานสวยงานดูดี แล้วก็ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ ลูกค้าขา กระสอบรีวิวน้องมีส่วนลดให้สามร้อยบาทนะคะ ลูกค้าขากระสอบรีวิวน้องมีส่วนลดให้สามร้อยบาทแบรนด์เฮดเห็นปะ
แป้งดีอ่ะ
ผ้าฟลีซอะลูกค้านะ ใครที่แบบอยากศึกษาอยากลองขายอะลูกค้า
นี่อุ้ย
ตอบโจทย์มากลูกค้าขา
นี่
อุ้ยน่ารักมาก
แล้วน้องขนนุ่มมากเลย
โอ้โหลูกค้า คือถ้าใครมาอยู่ใกล้ๆตัวก็คือแบบ
น่ารักอ่ะ
หลงไปกับขนนะ เพราะว่ามันนุ่มมันนุ่มแล้วเห็นปะเขามีแต่งหูแต่งอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขายดีมากนะคะ ขายดีมากจริงๆสำหรับงานฟลีซลูกค้า รุ่นนี้ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ลูกค้าขาสามารถจัดรหัสนี้ได้เลย เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นงานแจ็คเก็ตนั่นแหละลูกค้า แต่ว่าอาจจะเป็นมีเสื้อมีอะไรมาด้วยนะ รุ่นนี้พิเศษหน่อยลูกค้าเขาจะมีเสื้อมี เป็นเสื้อนะคะ ลูกค้าคอเต่าเสื้อคอปกเงี้ยค่ะ ลูกค้าขาคราผสมไปในกระสอบด้วยนะคะ แล้วก็ผสมแจ็คเก็ตเนาะ แต่ถ้าเป็นป้ายอื่นๆ เขาจะเป็นเน้นแจ็คเก็ตซะส่วนใหญ่ลูกค้า แต่ว่ารุ่นนี้เขาดีหน่อยตรงที่ว่าเขามีเสื้อติดไปให้ด้วยนะคะ เนี่ย
สวยอ่ะ
น่ารักเป็นเหมือนผ้านาโน ผ้านุ่มใส่แล้วอุ่นใส่แล้วเย็น คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในที่ร้อนมันก็จะเย็นลูกค้า อยู่ในที่เย็นมันก็จะอุ่นนะคะ
ใช่
เนี่ยน่ารักมากแล้วให้ดูขนใกล้ๆ ขนนุ่มมากลูกค้า เนี่ย
คละมาเลยเนาะสั้นยาว
ขนนุ่มมากนะคะ โอ้โห
อีกแล้วจ้า
Uniqlo
รนด์ออกดีมากอ่ะ
แบรนด์อะออกดีมากๆเลยคุณพี่ แล้วก็ตัวนี้มีราคาส่งมีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าค่ะสอบถามราคาส่งราคาพิเศษได้เลยนะ ช่วงนี้ตุนได้ตุนเด้อลูกค้า
อ่ะ เนี่ย อันนี้งานใส่ได้สองด้าน
อ่ะใส่ได้สองด้าน
ลายแล้วก็แบบสีดำล้วนอย่างเงี้ย
เออ
งานใส่สองด้านก็มีนะ
ลูกค้าอย่าว่าไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเข้าฝน เดี๋ยวก็จะเข้าหนาว เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะลูกค้าที่มี plan นะคะ ลูกค้าค่ะ มี plan การใหญ่นะที่จะหาของหนาวขายอะลูกค้า ตอนนี้แหละเป็นโอกาสดีมาก
ใช่ต้องบอกว่างานหนาวทำรวยกันมาเยอะแล้วนะลูกค้าช่วงเนี้ย
ใช่ใช
เขาทยอย่ตุนกันแล้วเพราะอะไรเพราะอย่างลูกค้าที่มาตุนไปเขาบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะเขามาเดือนเจ็ดเขาไม่ได้ของได้
ไม่ได้ของแล้ว
ได้ของไปแค่สามสิบสี่สิบลูกเขาต้องการเป็นร้อยร้อยสองร้อยอย่างนั้นเลยนะ
เดี๋ยวเนี่ยลูกค้าอีก สองสาม เดือนเนี่ยของหนาวหนูก็จะเริ่มปิดดิวแล้วลูกค้าจะไม่มีของว่างแล้วลูกค้าขาเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังแบบวางแผนหรือมีแผนอยากขายอะลูกค้า เพราะฉะนั้นต้องรีบด่วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเหมาเจ้าราคาส่งเจ้าราคาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ใช่ค่ะอันนี้ Uniqlo อีกแล้ว
อ่ะเนี่ยด้านหลัง Uniqlo รุ่นนี้แนะนำนะ เอาไปซักแล้วก็เอาไปอบนะคะ น้องจะฟูมาก ฟูแบบฟูสวยเป็น ไอ้เต้าฟูเลยลูกค้า
แจ็คเก็ตสีที่ลูกค้าเหมาไปใช่ไหม
นะ
ใช่ค่ะ
หนูบอกเลยนะผ้าเขาจะฟูมากตัวนี้ เพราะว่าเขาอัดก้อนมาค่อนข้างแน่น แล้วก็จำนวนตัวในกระสอบเนี่ยลูกค้าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บวกลบเลยนะคะ ได้จำนวนเยอะลูกค้าค่ะได้จำนวนเยอะนะ ตัวนี้ใครชื่นชอบนะคะ สามารถจัดรุ่นนี้รหัสนี้ได้งานคละเลยขนสั้นขนยาวนะคะ
เนี่ย อันนี้อีกแล้วของ Uniqlo นะ
อือหือ
งาน Uniqlo ค่ะ
Uniqlo
tag จะอยู่ด้านล่างข้างๆเอว อ่ะเดี๋ยวให้ให้เปิดให้ดูที่ไหน
อ่ะนี่ด้วย
Uniqlo ค่ะลูกค้านี่ Uniqlo นะคะ tag อยู่ด้านข้าง Uniqlo เขาเป็นตำนาน
เนี่ยมาอีกแล้วค่ะ
นะคะ ของผ้าฟลีซอยู่แล้วลูกค้า ดูดิ
เขาเป็นเหมือนเหมือนผู้ริเริ่มอ่ะในการผลิตผ้าฟีดอ่ะ
Uniqlo
มันก็ได้เป็น Uniqlo เยอะ
เพราะว่าออกช็อปตัวหนึ่งก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ
Uniqlo
ลูกค้านะ ของเรามีของเด็กด้วยนะลูกค้า ใครที่อยากได้ของเด็กนะ ก็สามารถทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้ามีรหัสของเด็กด้วย อันนี้แบรนด์ จี ยู นะคะ งานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าขางานญี่ปุ่นนะ งานญี่ปุ่นใครที่ชอบญี่ปุ่นนะคะ จัดญี่ปุ่นได้เลยรหัสนี้ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม เนาะรวมฟรีสามพันเก้าร้อย
ลูกค้า
บาท
ชอบ เออ
กระสอบรีวิวมีส่วนลด สามร้อยนะคะ
รายการนี้เพราะอะไร
ลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิวมีส่วนลด สามร้อย นะคะลูกค้าค่ะ
Uniqlo เยอะมาก
เนี่ย อันนี้ก็ใส่ได้ two-tone เนาะสองฝั่งเลย
อย่างนี้ก็น่าจะ Uniqlo ต้องดูด้านข้าง
แบรนด์ Uniqlo ออกเยอะ การันตีให้ลูกค้าเลยลูกค้าจ๋าแบรนด์ Uniqlo ออกเยอะมากนะคะ
นี่
รหัสนี้
ถ้าเป็นป้ายกลมตรงคอเงี้ยจะเป็น Uniqlo
นี่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าขาสามารถทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้าขามีราคาส่งราคาพิเศษให้จำนวนตัวเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ
Uniqlo ป่ะน่ะ
ใช่ Uniqlo มาอีกแล้ว
Uniqlo
ออกดีมากจริงๆนะเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบเพราะเขาได้แบบเอางานแบรนด์ไปลุ้น
อะ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo ลูกค้า
แล้วตัวนี้น้องแม่ถ้ายิ่งเอาไปซักเอาไปอบเนาะ
Uniqlo รัว
ใช
คือ่ดูแบบฟูฟ่องนุ่มแบบโอ้โหสวยอ่ะบอกเลย
ๆโอ้ฟ้อง
ผ้ามันอัดกันมาเนาะ มันอาจจะแบบว่าหดตัวแบนแฟบไปหน่อยลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าเอาไปซัก เอาไปอบนะ หนูบอกเลย ให้โดนความร้อนหน่อยนะ ผ้าจะฟูเลยค่ะ นะ ผ้าจะฟูเลยลูกค้า
เนี่ยน่ารักอ่ะ
นะ อันนี้แบบเสื้อนะคะแบบเสื้อ
ใช่แล้วเป็นงานถักมาน่ารักมาก
นี่ งานค่อนข้างโอเคนะลูกค้า งานขนสั้นขนยาวค่ะกันในกระสอบเลยลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะได้งานที่เป็นแนวสไตล์เสื้ออย่างเงี้ยค่ะไปด้วยนะคะ ลูกค้าเอาไป mix ใส่สองชั้นได้เลยนะคะ
Colorful
เอาไป mix ใส่สองชั้นได้เลยนะคะ
Uniqlo อีกแล้ว
โอ้โห Uniqlo ออกดีมาก
ออกดีมากเลย
Uniqlo อีกแล้ว
วันนี้มาทำรีวิวอัปเดตให้ดูนะคะ ลูกค้าขา เพราะว่าตัวนี้นะคะ
ลูกค้าชอบรายการนี้ตรง Uniqlo เนี่ยแหละ
ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะอยากเห็นรีวิวอัปเดตล่าสุดนะคะ
เยอะมาก
วันนี้ก็เอามาเปิดให้เลยนะคะ ลูกค้าขาวันนี้ก็เอามาเปิดให้เลยกับงานฟลีซนะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ ลูกค้าขารวมฟลีซญี่ปุ่น อุ้ย Uniqlo
บอกแล้ว
สีชมพู
ดีมาก
ตัวเนี้ยนะ เอาไปเรียงโทนถ่ายรูปนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากนะ บอกเลยนะว่าสวยมากลูกค้า นี่อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ของ จี ยู ค่ะ
จี ยู จี ยู Uniqlo เนี่ยลูกค้าจะมีออกเยอะโคเนี่ยลูกค้า
หนีไม่พ้น
ว้าว
พร้อมแล้ว
แล้วก็อันนี้สวยมากเลยเป็นงานของ Converse จ้า
อ่ะ Converse นะคะ ด้านหลัง Converse งาน two-tone นะคะ ลายทางนี่ Converse นะคะ เห็นป้าลูกค้า มีแต่แบรนด์ทั้งนั้นเลย
เนี่ยเนี่ยป้ายกลมอย่างเงี้ย Uniqlo อีกแล้ว
มีแต่แบรนด์ทั้งนั้นเลยค่ะลูกค้า
อ่ะ มา
โอเค
ฝากวางไว้หน่อย
ลูกค้า เน็ตหลุด
เน็ตหลุด
ขออภัยด้วยนะคะ เน็ตหลุด เน็ตหลุดมาใหม่ มาใหม่ มาใหม่ ลูกค้าจ๋า เมื่อกี้เน็ตหลุด เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่ะ มาเลย
นี่ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ต่อเลย Cosby ค่ะ
คอสบี
เอ้อแบรนด์ออกดีเนาะ
นะคะสีแดงวายสวยมาก คอสบี้
สวยอ่ะ
คอสบี้
นี่
เห็นปะ น่ารักมาก
ลายแบบ
อันนี้เหมือนลายแบบคริสต์มาสเนาะ
หนาวใช่เทศกาลอะไรแบบนี้นะ
เหมือนลายแบบเทศกาลคริสต์มาสเลยลูกค้า
สวยสวยสวย
งานสวยแล้วก็ได้จำนวนเยอะ แล้วที่สำคัญคือราคาทุนคือถูกมาก เพราะว่าทั้งกระสอบเนี้ยค่ะ
ใช่
ลูกค้าหนึ่งร้อยกิโลโกดังขายแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเอง
ใช่ อันนี้อาจจะเลอะหน่อยนะลูกค้าเอาไปซักได้ แต่ว่าเป็นของ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ยืนหนึ่ง
ย
Uniqlo ยืนหนึ่งนะคะ
เอาสิ
ประมาณประมาณสามร้อยห้าสิบโดยประมาณการค่ะพี่นะพี่สมฤทัยจ๋าประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะว่า
เนี่ย
มันเยอะมากนะพี่มันเยอะมากนะคะอ่ะโห
มาอีกแล้ว
Uniqlo อีกแล้ว
มาเป็นว่าเล่น ใครอยากได้จัดเลยนะพี่ลูกรีวิวยังว่างอยู่นะ
ขาย
ได้ส่วนลดไปสามร้อยบาท
ขายตัวละร้อยสามสิบเอ้ย ขายตัวละร้อยสี่สิบตัวก็ได้กำไรแล้ว
ใช่
อีกสามร้อยกว่าตัวที่ลูกค้าได้ไปอ่ะ คือทุน เอ้ย คือกำไร เออ
กำไรล้วนๆเนี่ย
ขายสี่สิบตัวได้ทุนคืน
Uniqlo
ขายอีกสามร้อยตัวคือกำไร
ใช่ค่ะ
ขายตัวละร้อยได้เลยนะคะ ตัวเนี้ย
ยังไงก็ได้
ไปหลักร้อยได้ลูกค้า เสื้อกันหนาวหลักร้อย
อ่ะจากัวครับผม
อันนี้แบรนด์
จากัว
จากัวนะคะ อันนี้สวยนะเนี่ย
ซับในด้วย
โอ้แบรนด์เยอะมากเลย
สวยสวย
แล้วก็ตามด้วย Uniqlo ต่ออีกแล้ว
โอ้
มาไม่หยุด
Uniqlo ค่ะ Uniqlo อีกแล้วอ่ะ
ตันตันป้ายมันติดเม็ดไง
เนี่ยลูกค้าจ๋า Uniqlo ออกดีมากนะคะ Uniqlo ออกดีมากลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังตามหาผ้าฟลีซนะคะ อยากขายนะคะ ลูกค้าขานี่เล่นรหัสนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเอ่อ เค อาร์ เนาะลูกค้าขานะมาใหม่นะคะ
ดูใหม่
ลูกค้าขา
ล็อตเก่าหมดแล้ว
เออล็อตเก่าก็คือหมดแล้วลูกค้าเหมาหมดแล้วลูกค้ามีล็อตใหม่เติมสต็อกมาให้อีก
หมดแล้วนะสำหรับเค อาร์
ใครสนใจรหัสไหนก็เล่นรหัสนั้นได้เลย อือหือน่ารักอ่ะ
ดูดิ เนี่ยลูกค้าจะบอกให้นะว่า
ไม่แอดพิงไม่ได้ยิน
ฮะ
ไม่ไม่ได้ยิน กดเปิดปิดใหม่สิ
อ่ะได้ยินไหมอ่ะจะบอกว่า ลูกค้า ลูกค้าก็แอบแปลกนะ เวลาเขาเหมาลูกค้าก็อยากได้ตัวที่เขาเหมาแอดมินบอกเลย เอาตัวนี้ไปเลย ลูกค้ารอเดี๋ยวเขามาเหมาไปอีกนะ จะมาอยากได้ทีหลังไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่ไหม ไม่ได้แปลว่างานเหมาไม่ได้แปลว่าจะสวยกับป้ายนะ แค่ว่าอยาก เค อาร์ ลูกค้าเขาบอกว่าอยากลอง แต่เขาลองแบบตัดล็อตเลย เขาลองโหด
เป็นการลองเล่น
ใช่ ส่วนตัวเนี้ยเขายังไม่ได้ลอง แต่ถ้าเขาเห็นระวังโดนเหมาอีกใครอยากได้แล้วลูกค้าอยากตุนอยากเหมาอยากอะไรนะ รีบก่อนเลย ก่อนที่ลูกค้าหลาย ๆ เจ้านะเขาจะมาเห็น
ไม่ได้ยิน
แนะนำเลย ไม่ได้ยินใช่ไหมของพี่
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยิน
โอเคงั้นไม่ต้องพูด
อ่ะ มาลูกค้าหน้าไมค์แอดพิงไม่ได้ยิน โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะคะ มาลูกค้า
เออเดินได้
ตัวนี้ฟีดนะคะ ญี่ปุ่น ใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้สามารถจัดรหัสนี้ได้เลยนะ งานญี่ปุ่นดียังไงลูกค้า
โอ้จ้า
ดีตรงที่ว่าได้ Uniqlo เยอะ
แต่
โอ้อีก
นะคะ
ต่อไป
แล้ว
เอ้ย เท่นะ ได้ Uniqlo เยอะนะคะ ได้ได้งานแบบ งานสะอาดเนี่ยลูกค้านะคะงานที่โรงงานเอามาแต่ละตัวลูกค้าสามารถแบบการันตีได้เลยว่างานค่อนข้างโอเคมากๆเราถึงเอามาขายนะคะหนึ่งก็คือให้ราคาถูกสองก็คือให้สินค้าที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะ
มาแล้วยูโก้
ลูกค้าค่ะ
นี่
เนี่ยเห็นปะดิสนีย์
มีผักอกมาด้วย
ดิสนีย์งานปัก
งานปักโกอ่ะดูปักก่อนอ่ะโลโก้นะจ๊ะ
นี่ลูกค้าใครที่กำลังตามหาฟลีซอยู่นะคะ ลูกค้าค่ะ ตอนนี้ก็จะมีว่างเป็นรุ่นนี้หนึ่งรุ่น แล้วก็งานเกาหลีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ลูกค้าค่ะชอบรุ่นไหนเล่นรุ่นนั้นได้เลยนะคะ ชอบรุ่นไหนเล่นรุ่นนั้นได้เลยแต่ ปลายปีหมดทั้งสองตัว สีโปรด สีโปรด
ของ Uniqlo
เนี่ยคิดดูเอาไปโลเอาไปเรียงโทนอะ เอาไปเรียงโทนเรียงสีอะบอกเลยนะ
ต้อง
สวยมาก
มีแล้ว
นะคะถ้าเอาไปเรียงโทนเรียงสีเนี่ยบอกเลยนะ สวยมากนะคะ เนี่ยโอ้โหน่ารักงานปงงานปักขนสั้นขนยาวคะหมดเลยแอดพิงนะคะ ค้าหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยงานปักน่ารักน่ารัก เป็นไอบอยสามคน ไอบอยไอบอยนะลูกค้าจ๋าต้นนี้ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ราคาพิเศษสามารถทักแชทได้เลยนะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีรีวิวอะไรต่อลูกค้ารอติดตามนะคะ
อุ้ย
ลูกค้ารอติดตาม
คือเวลาสิบโมงกว่าแล้ว
เปิดจองแล้ว
ใช่ บอกลูกค้ารอก่อน
วันนี้ก็มีเปิดจองงานเกาหลีด้วยลูกค้าร้อยมิลตอบแชทนิดนึงเพราะว่ามาอยู่ที่นี่กันหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าคนไม่พอนะลูกค้าค่ะ ใครที่ชื่นชอบงานฟลีซนะคะ ลูกค้าขาสนใจทักแชทสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้สินค้ามีพร้อมส่งนะ ราคาปีนี้นะคะได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท ไม่แน่ใจว่าปลายปีอ่ะลูกค้าของไม่มีอ่ะมันจะราคาขึ้นไหมทางโรงงานจะขึ้นราคาไหมนะคะ ลูกค้าขายังไง ถ้าตอนนี้สามารถตุนได้ก็สามารถตุนได้เลยนะคะ ลูกค้าขาสามารถตุนได้เลย Uniqlo เยอะ Uniqlo เยอะมาก Uniqlo เยอะมากนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวให้น้องไปถ่ายรูปนะ ถ่ายแบรนด์ให้ดูว่าแบบแบรนด์ออกขนาดไหน แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า Uniqlo เยอะมาก
ใส่ได้สองด้านอีกแล้ว
ใส่ได้สองด้านอ่า
ด้านขนยาวแล้วใส่
ตะพูมาจ้า
พูม่างานปักค่ะลูกค้านี่สวยมาก
ปลายนี่ด้วย
งานพูม่านะคะ ลูกค้าค่ะเป็นซิปครึ่งนะคะซิปครึ่งเนาะแอดพิงไหนเอาหยุ่มขึ้นมาให้ดูหน่อย มันเยอะมากเลยอะ
มันเยอะมาก อุ้ยโตโยต้ามาอีก
มันเยอะมากนะคะพี่มันเยอะมากพี่ซื้อไปกระสอบหนึ่งเนี่ยคือแบบบึ้มบึ้มเลยอะ พี่ได้ไปแบบว่าบึ้มบึ้มเลยอะลูกค้านะ
เลย
แรงนะ <laughs> แรงนะ อ่ะ
เนี่ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไอ้เต้าขนนุ่ม ไอ้เต้าขนนาโน
โกลเด้นแบร์
Golden Bear ค่ะ นี่สิบครึ่ง
มีเจ้าของแบรนด์ด้วยนะของ จี ยู
จี ยู จี ยู Uniqlo นะคะ ลูกค้าเนี่ย ไซส์ L สวยมาก
ว้า
Pajamas Pajamas นี่ น่ารัก สนุปปี้ ลูกค้าจ๋า งานตัวนี้งานค่อนข้างโอเค งานค่อนข้างน่ารักเลยอ่ะลูกค้า
ใช่ใช่
นะ แล้วก็ลูกกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าขา มีทั้งชายทั้งหญิงเลยลูกค้า กระสอบนี้มีทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ ลูกค้าขาน่ารักมาก ตัวที่วีถือน่ารักอ่ะ โอ้ย
นี่
น่ารัก
น้องกระต่อย
น่ารักมากเว้ยแอดพิงอะไรอ่ะนั้นนะไม่ใช่หรอ ลายน่ารักมากเลยอ่ะ
หมา
พี่พี่วาสนาสนใจค่ะทักแชทได้เลยนะ รุ่นนี้จะ F กระสอบใหม่ก็ได้หรือว่ารีวิวก็ได้นะคะ แต่ว่ารีวิวจะมีส่วนลดให้ สามร้อย ค่ะ พี่จะได้ทุกตัวที่หนูรีวิวเลยลูกค้า ใครที่ไม่ชอบลุ้นนะคะ ซื้อกระสอบรีวิวไปได้เลย ส่วนสายลุ้นซื้อกระสอบใหม่ได้เลยค่ะ ลูกค้าขา หรือว่าจะซื้อไปทำรีวิวของตัวเอง แล้วก็เอาไปขายส่งต่อให้เจ้าอื่นๆ ก็ได้นะ ทางทางโกดังมีบริการรับส่งในนามให้นะคะ
เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
หนึ่งกระสอบได้กี่ตัวคะหนึ่งกระสอบได้กี่ตัวคะหนึ่งกระสอบได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวโดยประมาณการค่ะ ลูกค้านะคะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าขา น่ารักปะน่ารักมาก ใส่คู่กันเลย ใส่คู่กันเลย น่ารักอ่ะหนึ่งร้อยกิโลสามพันเก้านะคะ อุ้ยมาเวล มาเวล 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 น่ารัก น่ารักมาก
ดีนะ
ลูกค้ารุ่นนี้ไม่ต้องรอปลายปีนะ หมด หมดก่อนปลายปีแน่นอน ไม่หลงเหลือถึงพฤศจิธันวาแน่นอนค่ะ
ใช
ยัง่ไงก็หมดนะคะ ลูกค้าค่ะ ยังไงก็หมด
ยากโกยนะจ๊ะ
โกยได้เลยจ้า
มันเยอะ เนี่ยโอ้โห เนี่ย
ได้จำนวนเยอะมาก รีวิวลูกค้าคนไหนอยากได้นะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะ หรือว่าแคปภาพนะคะ ลูกค้าค่ะทักแชทได้เลยว่ารับรีวิวนะ Uniqlo ออกเยอะมาก Uniqlo อันดับหนึ่ง
ไม่ใช่คุณ
กระสอบนี้ Uniqlo อันดับหนึ่งลูกค้า เนี่ย Uniqlo อีกแล้วเห็นปะอเล็กซ์นี่ก็สวย
เฮ้ยมันหลายสีมากแล้วนะที่ออกอ่ะ อันนี้ต้อง จี ยู อีกแน่เลย
มันมีทุกเฉดน้อยพิงเนาะ
เมื่อกี้มีสีโทนสีครีม อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น จี ยู อ่ะใช่
มีทุกเฉดเลยลูกค้า อ่ะ จี ยู นะคะ ต้องบอกว่ามีทุกเฉด มีทุกโทน โทนพาสเทล โทนเข้มนะคะ ลูกค้าขาเนี่ย น่ารัก แยกเลย
แยกเลย เว้ยเขารวมคน
เกลียด
ใช่
อาโทนอาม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 าเดี๋ยวจับเซตให้ เห็นป้าลูกค้าได้จำนวนเยอะมากนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปเรียงสีเรียงโทนดีๆนะ น้องบอกเลยว่า โอ้โห ไปตัวละสองร้อยห้าสิบยังได้เลยคุณพี่ขานะคะ ไปตัวละสองร้อยห้าสิบยังได้เลยค่ะ ลูกค้า เพราะว่าราคาดีงามมาก
โอ้
ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วลูกค้า
ขอว่างก่อน
ไม่เมแอดพิงใส่ให้ดูหน่อย น่ารักอ่ะ กระสอบนี้ใครอยากได้ ไอ้เจ้ามาไมเมตัวนี้ F เลยค่ะ สามพันเก้าร้อยบาท
น่ารัก
เนี่ย เห็นปะ น่ารักมาก อุ๊ย น่ารักอ่ะ ชอบ กระสอบนี้น่ารักมากลูกค้าได้แบบตัวน่ารักไปเยอะมาก แล้วก็ได้แบรนด์ Uniqlo ไปแบบเยอะมากๆคุณพี่นะคะ ได้แบรนด์ Uniqlo ไปแบบเยอะมากๆเลย ใครที่กำลังมองหางานฟลีซญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ลูกค้าฝากไว้ด้วยวันนี้มาอัปเดตรีวิวให้ชมแล้วนะคะ ลูกค้าขาใครสนใจราคาเหมาราคาพิเศษ ทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้าขาใครสนใจราคาเหมาราคาพิเศษนะเนี่ย Uniqlo
Uniqlo
Uniqlo อีกแล้วนะคะ ลูกค้าขา Uniqlo อีกแล้วนะอ่ะพี่เบิร์ดฝากให้ให้คุณพิงค์แป๊บนึงเอาไมค์ให้พี่พิงค์
อ่ะ อ่ะ มาดูกันต่อลูกค้า
สวัสดีค่ะสบายออเดอร์ค่ะ
ลูกค้าที่ตอบมา นี่นะคะ โอ้โห ได้งานน่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าแล้วตัวนี้เป็นแบบว่า เป็นมิกกี้เมาส์ ตักมิกกี้เมาส์มา
พี่ทักมาทางเพจไหมคะ
ไม่รู้ว่าสัญญาณไปถึงไหมนะบางทีมันสัญญาณคนละสัญญาณ
ค่ะ
เนี่ย แล้วก็ตัวแบบคอผมยาวน่ารักมากลูกค้า
ถ้ายะลาจะอยู่ที่ประมาณ
ใครอยากได้ลูกค้าบอกเลยแนะนำให้รีบจัดรีบปล่อยเลยนะตัวนี้เพราะว่าหลายๆ
เดี๋ยวหนูขอขนส่งเดี๋ยวหนูขอราคาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเพราะว่า
ป้ายอ่ะลูกค้าทยอยเหมาทยอยตุนกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ
ถ้าไปลงที่เดียวกันหลายๆลูกอย่างเงี้ยมันจะต่อรองราคาส่งได้ค่าส่งได้
มันไม่ใช่แค่งานฟรีนะลูกค้า งานไหมพรมก็ยังน่าสนใจงานหนาวตอนนี้คือลูกค้าเริ่มทยอยแล้ว งานแจ็คเก็ตกันหนาวงานไหมพรมงานฟลีซนะคะลูกค้าขา
ได้ค่ะเดี๋ยวขอถามขนส่งให้ก่อนนะเพราะว่าเรทขนส่งปกติมันจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ใครอยากได้งานหนาวไปขายทำกำไร ช่วงปลายปีนี้นะ อย่ารอช้าเลยแอดมินต้องบอกว่าเตือนลูกค้าทุกปี เตือนทุกปีเลยว่าตุนได้ตุนเพราะปลายปีมาของมันหมดจริงลูกค้าถ้าใครเคยซื้อกับ
เท่าไหร่คะ
sabuyorder มาแบบทุกสิ้นปีนะแบบว่าช่วงหน้าหนาวนะลูกค้าจะรู้เลยว่าหมดจริงมาไม่ทันของจริงนะคะ
ถ้าเป็นขนส่ง business อะมันห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าขนส่งพญาอีกขนส่งหนึ่งอะค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ rate เท่าไหร่เดี๋ยวหนูขอไปถามเขาก่อน
ตอนนี้ก็คือแบบว่า สต็อกกันมาตั้งแต่ต้นปีถามว่าเยอะไหมยังน้อยอยู่ลูกค้าสต็อกมาแบบว่า คิดว่าจะได้แบบเยอะกว่านี้
จ้ะ
ร้อยกว่าลูกแค่นั้นห้าร้อยกว่าลูกคือน้อยมากบอกเลย
แค่ภาคใต้แต่ถ้าสามจังหวัดมันจะมันจะมีค่าใช้จ่ายอีก
นี่มาแล้วว่า ไอ้ลายน้อง น้องกระโตย ลายน้องกระโตยน่ารักมาก
ใช่ค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวยะลามันมันอยู่โซนสามจังหวัดชายแดนเนาะ
น้องมาแล้วนะคะต้องโชยนิดนึงลูกค้าค่ะจำนวนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะ
เดี๋ยว
เห็นว่าเป็นงานฟรีนะบางทีอาจจะคิดว่า
เดี๋ยวหนูไปถามขนส่งให้ว่าถ้าไปส่งหกลูกเงี้ย
งานดูหนาหรือเปล่าจำนวนจะน้อยลงหรือเปล่าลูกค้า
มันจะสามารถลดราคาได้อีกไหมจากหกร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แต่เสียงแนนนั่นแหละ ไม่แนนโทรศัพท์ แนนได้ยินแต่เสียงแนน
มีเสียงแดงคือโทรศัพท์
ใช่เหรอ
ชัดเลยใช่
มันเป็นตัวรับสัญญาณ แนนต้องออกมาจากตรงนั้น อะไรนะพี่อ่ะเซนพูดดิ
ต้องถอดออก
พูดได้ไหม
พูดได้ค่ะ
อ่ะมา
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
ยูนิคอ
ยูนิโคค่ะ
แนะนำให้ลูกค้ารีบตุนเลย
อ่าลูกค้าจ๋าตุนนะจ๊ะก่อนที่สินค้าจะหมดในช่วงหน้าหนาว
Uniqlo นะ จ๊ะ
ใช่
อุ้ย
ต้องบอกว่าหมดก่อนหนาวแน่
ใช่เพราะตอนนี้ลูกค้าเจ้าใหญ่ๆก็เริ่มตุนเริ่มถามงานหนาวหลังบ้านกันเยอะมาก
Uniqlo รัว
อ่ะยูนิโคจ้า
ทำไมไมค์ไม่ติดอ่ะ
ไม่เสียใจในคุณ
มันบางทีอะแนนไม่บางทีอะมันเป็นที่ตัวรับสัญญาณ
ไมค์ไม่เข้าอ่ะดิ
มันไม่ไม่
ได้ยินแต่เสียงแนน
ต่อให้ไม่ไม่มาอยู่กับ
เซน ไมค์น่าจะไม่เข้า
ว้าวฟิลล่าจ้า ฟิลล่าฟิลล่า
มาลอง
ฉันยังใส่ยีนอยู่
ไม่เข้าหรอ ร้อยแล้วนะคะใครที่สนใจสามารถทักแชทขอราคาพิเศษได้เลยนะคะลูกค้าขาเนาะเดี๋ยววันนี้ก็รีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้ให้แล้วกันลูกค้าแล้วก็ใครที่อยากได้ราคาพิเศษทักแชทได้เลยหนูบอกนะว่ากระสอบรีวิวยังว่างนะคะลูกค้าขาสนใจ ทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเปิดไลฟ์อะไรกันต่อก็รอติดตามนะคะลูกค้าค่ะวันนี้ไปก่อนฝากไว้ด้วย เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม รวมฟีด สามพันเก้าร้อย บาทนะคะลูกค้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ